นิการากัว SheynnisPalacios สาวสื่อสารมวลชนวัย 23 ปี คว้ามงกุฎ MissUniverse 2023 มาครอง ส่วนรองอันดับหนึ่งได้แก่ไทยแลนด์แอนโทเนีย porxild นักธุรกิจหญิงวัย 27 ปี ผู้ให้ความสำคัญกับความสามารถในการหาเลี้ยงชีพด้วยตนเอง รองอันดับสองได้แก่ออสเตรเลียโมรายาวิลสันโค้ชฝึกสอนกีฬาสกีและนางแบบอายุ 21 ปี และนี่ก็เป็นโมเมนต์ที่ SheynnisPalacios จับมือกับแอนโทเนีย porxild ก่อนที่ทาง SheynnisPalacios จะคว้ามงกุฎ MissUniverse 2023 ไปครอง เรียกว่าสวยสมมงมาก แถมยังเป็นสาวนิการากัวคนแรกที่ชนะการประกวด MissUniverse อีกด้วย ขอขอบคุณคลิปและภาพจากกองประกวด MissUniverse รวมถึง TPN และ JKN ในขณะที่ทางน้ำตาลชลิตา MissUniverseThailand2016 Top6 MissUniverse หลั่งน้ำตาร้องไห้หลังแอนโทเนียชวดมงไปอย่างน่าเสียดาย
หมดแรงอ่ะ หมดแรงอ่ะ เสียใจอ่ะ อ๋อ ตายตายตายกูตาย ไม่มีกระจิตกระใจทำงานละ โทรบอกกองได้ไหม หนูไม่มีแรงไปทำงานแล้วอ่ะ ไม่มีแรงทำงานแล้วอ่ะ น้อยอ่ะ